That day, Allah will have say you. If you surely have yourself for everyone who's around you. On the day of judgment, Allah will surprise you. If you show good deities, pray hard, hard times a day, show love to everyone around you. Yeah. If you learn and teach others to, on the day of judgment, I'm sure there is a place for people like you. If you please, I'm one every moment of your time, and every single day of your life, there is day This is a Oh, oh, jannah, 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 is for people like, for people like you. Embracing, am rushing, breathing for you. Keeping your arms folded for long, it ain't a big deal. Like all, Allah won't spare you. Arrogance o w a r d s people around you. Arrogance o w a r d s the e l d e r y This arrogance is gonna lead you to the endless pain. c o train back these missing the five time prayers, showing h a t to people there is no much time for hate. นี่คือแกงไตปลาที่ทำเมื่อวานค่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนนะคะคือรสชาติมันก็ไม่ได้เหมือนมากแต่ว่ามันก็พอทดแทนได้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณเต่าก็กะไม่เป็นไงว่าเอ๊ะพริกแกงต้องใส่ประมาณไหนไตปลาต้องใส่ประมาณไหนสรุปออกมาเค็มเลยจ้าเลยเติมน้ําเอาเติมน้ําเอานะคะแล้วก็ใส่สเตียลงไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ออกมามันก็อร่อยใช้ได้แหละแต่ว่ามันไม่เหมือนแบบต้นตำรับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบมากเวลาที่คนใต้ทำแล้วมันเผ็ดเข้มข้นอย่างพอดีะคะ่ะแต่ใดๆคุณเต่าก็แซบเพียงลำพังนี่แหละคะ่ะอันนี้สำหรับคุณเต่าเลยนี่กะว่าเดี๋ยว ก็คงเหลือแน่นอนแหะเดี๋ยวใส่ไว้ในช่องฟรีซแล้วก็เวลาเราอยากกินแล้วก็เอาออกมากินได้เนาะตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็เสร็จแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะให้ลูกกินกับอะไรดีเราก็เลยจะทำเป็นไข่เจียวใส่กุ้งนะคะกินกับข้าวเหนียวเนี่ยแหละ,<ซ>ะ และนี่ก็คืออาหารเช้าของเด็กๆค่ะ คือจะบอกว่ากุ้งเนี่ยที่ได้มาไม่ได้เป็นกุ้งที่ซื้อจากอาจมานโค่ออบนะคะอันนี้ซื้อแบบออนไลน์ที่เนสโตเพราะว่ามันลดราคาครึ่งกิโลแปดเดียวห้อมเท่านั้นค่ะก็เลยได้เอามาใส่ในไข่เจียวให้ลูกๆนะคะเดี๋ยวรอให้พวกเขาพร้อมทานเดี๋ยวค่อยเอาไปเสิร์ฟค่ะและอาหารคุณแม่ยามเช้านั้นก็คือแกงไตปลาค่ะใส่เชียว แต่ไม่เป็นไรนะคะมันทดแทนได้ค่ะคุณเต่าก็ได้พยายามอย่างถึงที่สุดแล้วนะคะ Put this inside. Uh, so that easy for you to take. Uh. No, this is a game i have to pass. yeah for him it's just like a game no. just don't throw outside <laughs> oh. Forgive me more for those who are in need That we take Allah, who are amazing for you. If you surely have yourself for everyone who's around you, on the day of judgment, Allah will surprise you. If you show good deities, pray hard five times a day, show love to everyone around you. Yeah. If you learn and teach others On the day of judgment I'm sure There will be it's a place for people like you พยายามบ่ายค่ะแต่ว่าอเนี้ยตอนที่ทําคือพลาดไปนิดนึงใส่น้ําเยอะเกินไปคือมันไม่ควรใส่น้าเยอะเกินไปมันควรใส่แค่แบบก้นๆนิดนึงแล้วก็ค่อยใส่น้ําแข็งลงไปแล้วตามด้วยนมอ่ะนะคะแต่ว่า,าพลาดแล้วก็พลาดเลยค่ะยังดื่มได้อยู่ค่ะ,ะนะมีเด็กจะแย่งดื่มกาแฟอีกแล้วค่ะคือจะบอกว่า no คุณเต่าก็เป็นนะคะตอนเด็กๆชอบแบบกินกาแฟของแม่คือแม่ทําเหลือใช่ไหมแล้วเราก็กินเลยอย่างเงี้ยคือคุณเต่าจะไม่ค่อยซีเรียสน,นะคือตอนเด็กๆเ,เราก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้เขาดื่มมากเกินไปอะคะ่ะเอยมานี่กิมมี่ฮ a าฮ่า่าฮ่าฮาเ่าฮ่วา่ ผมไม่ใช่ผมอยากดื่มกาแฟครับอยากดื่มอยากดื่มดื่มดื่มกาแฟกาแฟครับครับผมอยากผมอยากดื่มดื่มกาแฟกาแฟครับครับแค่นี้ก่อ เด็กบางคนนะคะคุณแม่จะมานอนพักสักหน่อยก็มาก่อกวนนะคะไหนหอมแจมหน่อยทีทำใจบ๊ายบายบ๊ายบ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 าย,บายบายสวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ <ชา S 1> พูดดีๆสวัสดีค่ะอัสลามุอะลัยกุมค่ะ <ชา S 1> ตาตาเข้ามานะคะเราก็บอกว่าเนี่ยมามาตาตาเหลือกาแฟให้ครับไม่เหลือสักหยดเลยครับไมดี่ะ r ี a l l e a l l y so today I don't know I don't want to cook we are eating koshari can we eat k o s h a i า no no never ever a t h y why you don't like koshari ตาตา yeah like I Like, I'm not like Baba. Like, I don't know, but I am like different from the whole family. You like I'm Para? Mama Nara. Mama, Mama Nara. Minna Nara. Minna Nara. That's it. Is that our song? Yes. <laughs> it's. Um... Mama, mina narak. Let's make another song. Okay, mina sing de. Mama narak. Mama, mama narak. That's it. Yay. That you copy me. You did not create your own song. Oh, let me think of one. Tata, uchara. Tata, ta uchara. Ta-ta. uchara. Tata, tata, uchara. <laughs> mashallah, very good baby, very good baby, mashallah, mashallah, King môi chồng Ui, chụp này, chụp này, chụp này. ตับปิ้งนาดกระทะของคุณเต่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะคือจะบอกนิดนึงว่าวิธีการที่จะเช็คว่ามันสุกหรือยังเนี่ยใช้ช้อนนี่แหละค่ะสัมผัสว่าแบบเอะข้างในเนี่ยมันเละหรือเปล่าถ้ามันไม่เละแล้วมันแข็งๆหน่อยแสดงว่ามันสุกแล้วนะคะเ,เราสามารถใช้วิธีการพลิกไปพลิกมาเพื่อทําให้ตับสุกนะคะส่วนเรื่องไฟเนี่ยก็ปรับเอาค่ะแต่เริ่มต้นเนี่ยใช้ไฟกลางนะคะ ก็ปรับเอาอ่อนกลางต้องคอยปรับเรื่อยๆเดี๋ยวไม่งั้นมันจะไหมเกินไปนะคะคือถ้ามันเกลี่ยนน,นิดๆนย่ยไม่ต้องกังวลมันควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะแต่ก็อย่าปล่อยให้มันไหมถ้าเรารู้สึกว่าไฟแรงไปก็เบาลงค่ะมันปรับได้ตลอดเวลาเลยเอาละค่ะตับขุณเต่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิง้งหน้ากระทะนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทําได้ง่ายๆที่บ้านนะคะไม่ต้องมีแบบเตาปิ้งก็ทําได้ค่ะและนี่ก็คือความจริงที่คุณเต่าไม่อยากจะรับรู้เลยค่ะนี่ไม่ได้ล้างตั้งแต่เช้านะคะกองไว้จนกระทั่งเนี่ยเย็นแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยล้างแล้วกันนะคะเมื่อทาเสร็จแล้วนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการที่คุณเต่าจะกินให้ดูจริงๆจะกี้ยุ่กินไปแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะนี่คือตับของเรานะคะตับข้างไหน ข้าเหนียวนะก็อร่อยง่ายๆนะคะทำให้ลูกกินได้ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะในกรณีที่เราอาจจะแบบเก็ดค้านหรือว่าต้องการที่จะประหยัดตัง์ว่านั้นเถอะเราก็สามารถทำให้ลูกทานได้ที่บ้านค่ะลูกๆเขาก็ดูคุณเต่านะคะเพราะว่าตอนนี้คุณเต่าเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันในกลุ่ม คือตะเกียบพอแม่จะอวยตัวเองใช่ไหมคะลูกรีบกดเปลี่ยนทันทีเลยเมื่อคู่นี้ค่ะคุณเต๋อก็ลองผสมแป้งม่วๆนะคะแต่คุณเต๋อไม่ได้มีแป้งตามสูตรแบบขนมโคกนะคะมีแต่แป้งข้าวเจ้าแล้วมีกะทิเหลืออยู่ครึ่งกระป๋องจากการทําอาหารเมื่อคาวก่อนนะคะแล้วก็เราก็ผสมแบบกะทิแล้วก็แป้งข้าวเจ้าเนาะแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เออลองกินดูแล้วมันก็อร่อยเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบ ออริจินอลนะคะแต่ว่ามันก็เออทดแทนได้ค่ะก็เก๋ๆดีนี่ถ้ามีแบบเครื่องครบเนาะแล้วก็ทําตามสุดเป๊ะๆแบบมีการราดชั้นที่2ด้วยราดกะทิชั้นที่2ด้วยก็น่าจะเออคล้ายๆอร่อยทีเดียวค่ะเดี๋ยวจะ,ะให้ลูกกินลูกคือเหยื่อของเรานะคะดูสิเห็นไหมข้างในเก๋ๆมากเลยอะ่ะนี่ขนาดผสมแบบม่วมๆมากเลยนะคะไม่ได้กะแบบเท่าที่เหลือ,อแป้งข้าวเจ้าเหลือเท่านี้กะทิเหลือเท่านี้แล้วเราก็ ใส่น้ําตาลไปสามช้อนแล้วก็คนๆๆๆๆแล้วเราก็ทําเลยแล้วก็ออกมาเป็นขนมครกง่ายๆคะ่ะดีงามมากเลยคะ่ะ <c oughs> มา้วยยอมเรียกแม่มาดูนะคะนางเอาแต่งกวาวางใส่ตาตัวเองจะเอ๋อาผุดผุดผุดยันเหรอนะเนาะผุด I forgive me more of those who are in need than to take long love, I may say you if you i have yourself everyone who's around you on the day of judgment allah will surprise you if you show good qualities by heart half, half time to day show love to everyone around you yeah if you learn and teach others deal on the day of judgment i'm sure they will be for people like you. If you please, i am glad every moment of your time and every single day of your life. There is there. A, place like you, a place for people like you. all full of love. There is a place for people like you. full of love. ว่าวันนี้นะคะภารกิจงานบ้านทั้งหลายของคุณต่อก็จะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ค่ะจริงๆวันนี้รู้สึก เพียมากแล้วก็ขี้เกียจมากเลยแต่ว่ามันมีงานค้างเยอะมากก็เลยทําทุกอย่างให้เสร็จเพราะว่าเราไม่อยากจะแบบตื่นมาวันพรุ่งนี้เราก็มาทําอะไรเยอะแยะมากมายอะค่ะก็ตะกี้ก็ล้างจานแล้วก็ตากผ้ารอบที่2ไปแล้วนะคะแล้วก็เ,เก็บเก็บของตามพื้นนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ได้กวาดนะคะแล้วนี่ก็เพิ่งมาปูเตียงค่ะ เนื่องจากว่าลูกสาวเนี่ยเขาก็ฉี่มาฉี่ใส่เตียงของเรานะคะวันนี้นางเล่นบนเตียงเราก็ฉี่ใส่เตียงก็เลยทําความสะอาดแล้วก็เพิ่งเอาผ้ามาปูเตียงค่ะนี่ถ้าเห็นว่ามันมืดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะเนื่องจากว่าไฟมันเสียพอดีแล้วยังไม่ได้ติดไฟใหม่ะคะ่ะเนื่องจากว่าสามีจะติดเองไม่ได้นะคะเพราะว่าเพดานของอาคารเอมิเรต์เนี่ยค่อนข้างจะสูงค่ะดังนั้นจะต้องให้ช่างมา ติดไฟใหม่ให้นะคะเพราะมันต้องใช้บันไดเราไม่มีบันไดอะคะอ่ะก็เลยตอนนี้ก็อยู่กับความมืดไปก่อนดีที่ว่าตรงนี้มันยังมีไฟนะคะก็เลยมาใช้แสงไฟตรงนี้ได้ะคะ่ะอย่างไรก็ตามเพิ่มเติมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะก็คือสาเหตุที่ตึกที่อเมริกาหรือว่าบ้านของประเทศอเมริกาเนี่ยจะมีเพดานที่ค่อนข้างสูงอะคะ่ะสามีเคยบอกว่าเป็นเพราะว่า มันจะช่วยลดความร้อนได้นะคะเนื่องจากประเทศนี้เวลาที่มันร้อนคือมันร้อนสุดๆจริงๆค่ะมันเตาอบเลยนะคะดังนั้นเขาก็เลยทําเพดานให้สูงมากเพื่อเป็นการช่วยลดความร้อนค่ะก็ถ้าใครที่มาอยู่ที่นี่นานๆแล้วกลับไปไทยหรือว่าแม้แต่ไปอียอย่างเงี้ยจะรู้สึกแบบเฮ้ย hey, ทำไม เ,เพดานมันเตี้ยจังเลยเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเพดานที่แอมเบเรตเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากพอเรากลับไปที่บ้านของเราอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเ,เพดานบ้านเรานี่มันเตี้ยมากจริงๆเลยนะคะก็เนี่ยแหละคะ่ะเอาละ่ะเดี๋ยวคุณเต่าก็จะไปอาบน้ําพักผ่อนนะคะแล้วสาหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะและเช่นเคยค่ะสนับสนุนครอบครัวเราได้ด้วยกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะอัสลามุอะัยกุมค่ะ I love Mama He doesn't say <laughs> I love Mama My Mama Me too You love his Mama Okay